สวัสดีค่ะ ช่อง Lanin Cha4289 ยินดีต้อนรับ พบกับการดูดวง 10 เรือนทั้ง 7 วัน ปักแรกของเดือนกรกฎาคม คำทำนายตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 กรกฎาคม 2563 ปักนี้ออกช้าอีกแล้วนะคะ ต้องขอโทษขออภัยอย่างสูงเลยค่ะ เพราะว่ายังเคลียร์งานไม่เสร็จไม่จบยังไง ขอโอกาสทำงานสักนิดหนึ่งนะคะ ถ้าเสร็จแล้วจะรีบ อัพคลิปให้เป็นปกติค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ไพ่ชุดนี้เป็นไพ่10 เรือนของผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะ ไพ่กุมเกณฑ์ชะตาใบแรกของชาววันศุกร์ ในปักแรกนี้ขึ้น The Moon ภาวะอารมณ์ของเจ้าชะตาช่วงนี้อาจจะรู้สึกว่าอึนๆหม่นๆมัวๆในอารมณ์นะคะ ไม่ทราบว่ามีปัญหาอะไรที่ มันมากไปกว่านี้หรือเปล่า เช่น อกหักรักคุด ถูกหลอกลวง ถูกตบทรัพย์อะไรพวกนี้นะคะ เมื่อมี The Moon มาสถิตกับตัวเอง สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเจ้าตัว ถ้าเจ้าชะตาไม่เป็นเองก็คือ อยู่ในช่วงภาวะอกหัก อยู่ในช่วงของภาวะถูกคน โกง ถูกคนหลอกลวง ตัวเองก็อาจจะไปหักอกใครเขาก็ได้ ไปตบทรัพย์หลอกลวงใครก็ได้ และที่สำคัญเมื่อไพ่ The Moon มากุมเกณฑ์ชะตาก็ให้ระวังเรื่องความคิด สภาพจิตใจของตัวเอง มันภาวะอารมณ์มันจะขึ้นขึ้นลงลง มันจะไม่ค่อยผ่องใสสักเท่าไหร่นัก ติดออกไปทางลบนิดนึงอะค่ะ ออกจะหม่นหม่นเศร้าๆ หวนคิดแต่เรื่องในอดีต ดูไม่ค่อยสดชื่น ไม่ค่อย สว่างไสวสักเท่าไหร่นัก ว่าจะไม่พูดก็พูดสักหน่อย ไปไหนกลางค่ำกลางคืนก็ให้ระวังไอ้พวกประเภทเขาเรียกว่าลมเพลมพัดนะคะ ระมัดระวังสักนิดนึง ไปเที่ยวไหนกลางค่ำกลางคืน อย่าไปดื่มไปกินไปรับอะไรจากใครมาง่ายๆ ระมัดระวังตัวเองสักนิดนึง ถ้าหากไม่มองไปในเรื่องของความงมงาย มองในสิ่งที่เป็นสมัยใหม่ก็คือระวังการถูกป้ายยา ถูกวางยา เห็นไหมคะ มีคนไปวิ่งจ็อกกิ้งอยู่ใน สวนสาธารณะแห่งหนึ่ง แล้วขวดน้ำมีรอยเจาะเป็นรูเข็ม สรุปแล้วเป็นยาสลบของที่ใช้กับสัตว์พวกช้างม้าวัวควายค่ะ ไร้สีไร้กลิ่น โชคดีที่เขาไม่เป็นอะไรมาก แค่วิงเวียนมึนเหมือนจะล้ม แล้วเป็นผู้ชายด้วย ถ้าหากเป็นผู้หญิงแล้วอะไรที่เกิดขึ้นมากกว่านั้นล่ะ นี่คือยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ นี่คืออิทธิฤทธิ์ของ The Moon ถ้าหากมันมาสถิตกับใครมันจะเป็นประมาณนี้ อาจจะเป็นส่วนใดส่วนหนึ่ง มันคงไม่มีใคร ดวงแย่รับทั้งหมดหรอกค่ะ ก็ให้ระวังเนื้อระวังตัวไว้ด้วย มาดูเรื่องการเงินบ้าง สอดคล้องกับเจ้าชะตานะคะ เจ้าชะตาเป็น The Moon การเงินเป็น7ดาบ ช่วงนี้ จะใช้จ่ายการเงินอะไรก็ตาม หากมีใครมาชวน อย่าละโมบโลภมาก ชวนทำนู่นนี่นั่นจะได้เงินอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะ เงินได้ง่ายสบายๆ ไม่ลำบากไม่ลำบน ชั่งใจไว้นิดนึงค่ะพินิจพิเคราะห์ไว้หน่อยอย่าเพิ่งเชื่อและหลงไหลได้ปลื้มไปกับสิ่งที่เขามาหลอกล่อยั่วยวนเพราะเมื่อไหร่ที่เจ็ดดาบเข้ามาอยู่ในหลักทรัพย์ให้ระวังการถูกตบทรัพย์ขโมย โจรกรรมกันซึ่งหน้าวางเผลอเลอถูกหยิบถูกฉวยอะไรพวกนี้ อาจจะเสียเงินจากการถูกหลอกลวงหวังอยากได้ของแท้แต่มารู้ตัวอีกทีซื้อของก๊อปเกรด A มาเสียแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ มีแผน2แผน3ในการใช้เงินเอาไว้สักหน่อยก็ดี ตำแหน่งสหัชชะ PR ประชาสัมพันธ์ดีลงานประสานงานสื่อโซเชียลงานออนไลน์ทั้งหลายขึ้นอัศวินถือไม้เท้าต้องออกแรง Active Action ค่ะอยู่นิ่งๆเฉยๆไม่ได้ เพราะไพ่ตัวนี้ควบมักกรุบกุบกับไปเที่ยวตอนนู้นที่นู่นที่นี่นั่นแสดงว่าคุณต้องออกข้างนอกต้อง action ไพ่ใบนี้แทนคนที่มีความสามารถสูงฉลาดหลักแหลมทำอะไรก็ได้เก่งรอบตัวรอบด้านความสามารถอะไรของคุณที่มีอยู่ในด้านการ PR ประชาสัมพันธ์ดีลงานประสานงานขายของออนไลน์สื่อโซเชียลทั้งหลาย เอาออกมาใช้ดึงศักยภาพของคุณออกมาใช้มันจะประสบความสำเร็จแต่ถ้าทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศอาจจะต้องเหนื่อยหน่อย ในต่างประเทศจะให้คุณกับอะไรที่เป็นวินเทจของเก่าๆหรือว่าเกี่ยวข้องกับสุขภาพแบบนี้จะถูกจุดถูกตัวมากกว่านะคะ ถ้าใครจะดีลงาน ก็ขอให้จับจุดนี้ในด้านต่างประเทศแต่ภายในประเทศเนี่ยค่อนข้างประสบความสำเร็จสูง ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งสหัชชะ เพื่อนบ้านญาติพี่น้องผู้คนที่อยู่รอบข้างรอบตัวช่วงนี้อาจจะมีคนมาเที่ยวไล่เที่ยวขือกับเราเยอะอาจจะได้ออกอีเวนต์ร่วมกับญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเขาอาจจะมีงานฝีมือมีช่องทางของอาชีพ ช่องทางของรายได้มาเสนอให้เราหรือเราไปคลุกคลีตีโมงกับเขาอาจจะมองเห็น ช่องของการสร้างเงินสร้างรายได้ต่อยอดเรื่องงานเรื่องผลกำไรนะคะช่วงนี้คนที่ใกล้ตัวจะนำผลงานที่ดีมาสู่เรานำโอกาสที่สวยงามมาสู่นะคะ สำหรับท่านใดที่ทำงานประจำงานรูทีน ในหน้าที่การงานท่านใดบางท่านอาจจะได้รับตำแหน่งใหม่การโปรโมตตำแหน่งหน้าที่นะคะเพราะหนึ่งถ้วยเกิดขึ้นในสุภะ ตำแหน่งงานเกิดขึ้นหน้าที่ใหม่เกิดขึ้น จะเหนื่อยหน่อยเรื่องเอกสารหรือจะต้องเหนื่อยใจเกี่ยวข้องกับ หัวหน้าฝ่ายหัวหน้าแผนกผู้หญิงสูงวัยที่อยู่ใน แผนกนั้นๆที่เราไปทำไปอยู่นะคะเขาเรียกว่าเปิดศักราชใหม่อาจรับตำแหน่งหน้าที่ใหม่สิ่งที่ต้องท้าทายก็คือเรื่องงานเรื่องเอกสารเรื่องผู้หญิงสูงวัยที่อยู่ในองค์กร อาจจะมีการปรับเปลี่ยนปรับปรุงโรงงานออฟฟิศสถานประกอบการอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะ เมื่อ มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงส่วนนี้แล้วดูฤกษ์ดูยามดูเรื่องฮวงจุ้ยดูเรื่องการจัดวางในเชิงความเชื่อในหลักฮวงจุ้ยสักนิดนึงค่ะเพราะเมื่อขึ้นสี่ดาบเนี่ย ถ้าหากมีความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นที่เป็นเกี่ยวกับสถานที่นะคะการจัดตกแต่งเนี่ย เขาให้เพิ่มความระมัดระวังละเอียดรอบคอบ เอาหลักวิทยาศาสตร์ง่ายๆเลยค่ะ จัดวางให้มันถูกที่ไม่เกะกะ ไม่ขวางทางลมไม่บังแสง อีกตัวหนึ่ง ดูเรื่องงบประมาณค่าใช้จ่ายจะบานปลายไหม เพราะไพ่สี่ดาบมันเป็นไพ่เตือนบอกว่าจะทำอะไรเกี่ยวกับบ้าน ออฟฟิศ โรงงาน สถานประกอบการ ใช้ความระมัดระวังละเอียดถี่ถ้วนหน่อยนะ พินิจพิเคราะห์ให้ดีๆก่อนจะทำอะไร หน้าที่การงานด้านเอกสารใดๆ ถ้าหากจะมีความผิดพลาด มี The Tower มันมีความผิดพลาดเกิดขึ้นแหละ อาจจะผิดพลาดเกี่ยวกับเอกสาร การดีลกับคนสูงวัย อาจจะได้กระทบกระทั่งจิตใจกันเอาเบาๆ แรงหน่อยเอกสารอาจจะเสียหายจนสร้างปัญหาให้กับหน่วยงานต้องตามเคลียร์ตามแก้ ถามว่าคุณเคลียร์ได้แก้ได้ไหมแก้ได้ มันจะเกิดจากอะไรถ้าหากเป็นบุคคลจะทำให้เสียหาย ส่วนหนึ่งเกิดจากความใจร้อนของลูกน้องของบริวารของเราที่อายุน้อยๆ คนที่อยู่ใต้การบังคับบัญชาของเรา อาจจะทำอะไรหวังจะให้มันจบเร็วเสร็จเร็ว แล้วรีบร้อนไปหน่อย เพราะว่า The Tower เนี่ยมีสายฟ้าฟาดมันแทนการกระทำอะไรที่มันรวดเร็วจนเกินไป จนเกิดความผิดพลาดเกิดอุบัติเหตุ เช่นนี้ก็ได้นะคะ ให้ไประมัดระวังส่วนนี้ในด้านคนที่ทำงานประจำ มาดูสุขภาพของผู้ใหญ่ภายในบ้าน ผู้ใหญ่ชายแข็งแรงสมบูรณ์ดีค่ะ แต่ถ้าผู้ใหญ่หญิงให้ระวังเรื่องกระดูกและฟันนะคะ อาจจะล้มหมอนนอนเสื่อป่วยไข้ไม่สบาย ก็เอาการอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าสี่ดาบก็คือนอนนิ่งๆ อาจจะ เป็นไข้นอนซมอะไรพวกนี้ ถ้าหากท่านยังแข็งแรงสมบูรณ์ดียังไม่เป็นอะไร ก็พาไปทำบุญสักหน่อยนึง สะเดาะเคราะห์ ทำบุญโลงศพก็ได้ มาดูเรื่องบริวารบ้างลูกน้อง ลูกหลาน มี The Tower มาสถิตคืออุบัติเหตุอันเกิดขึ้นใหม่ อุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นใหม่ อาจจะเกิดขึ้นกับลูกหลานบริวารของเราก็ได้ หรืออาจจะเกิดขึ้นกับตัวคุณเองก็ได้ อุบัติเหตุที่ว่านี้ อาจจะเกิดขึ้นกับผู้หญิงสูงวัยที่เป็นแม่ป้าย่ายายพี่สาวนะ ลื่นล้มหกล้มอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ ไม่ใช่แค่ล้มหมอนนอนเสื่อแต่เพียงอย่างเดียวอาจจะเกิดอุบัติเหตุกับท่าน หรือแม้แต่กับตัวคุณเองด้วยเช่นกัน เพราะว่ายานพาหนะตำแหน่งนี้สี่ดาบ แทนยานพาหนะการเดินทางไกล และตัวคุณเป็น The Moon และมี The Tower เกิดขึ้น ให้ระวังอุบัติเหตุเกี่ยวกับยานพาหนะนะคะ จะเดินทางไปไหนอันดับแรกตรวจสอบสภาพรถก่อนว่าพร้อมการเดินทางไกลหรือไม่ จะเบรกจะ ระบบไฟฟ้าอะไรก็ตรวจเช็คสักนิดหนึ่ง 2 ดูแลตัวเองเมาไม่ขับ หลับไม่ขับ แล้วถ้าหากมันเดินทางไกลมากแล้วตัวเองไม่ไหวก็หาคนช่วยขับ เพราะมี The Moon มี4ดาบ มี The Tower มี9ดาบ เกรงว่าอุบัติเหตุทางรถยนต์มันจะเกิดขึ้นได้นะคะ ไหว้พระสวดมนต์สักนิดนึง ไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาอะไรพวกนี้ก็ไปทำบุญลงศพ ทำบุญลงศพแล้วก็ ชำระหนี้สงฆ์เพื่อความสบายใจของคุณนะคะ อะไรไม่สำคัญเท่ากับสติค่ะ แล้วก็ความไม่ประมาทนะ มาดูเรื่องสุขภาพของเจ้าชะตาอย่างที่บอกค่ะระวังเรื่องอุบัติเหตุแล้วก็ สภาวะทางด้านจิตใจ ขึ้น9ดาบขึ้นเดอะมูนให้ระวังว่าอาจจะนอนดึกไปสักนิดนึงพักผ่อนไม่เพียงพอป่วยไข้ไม่สบายเกี่ยวกับ สายตาพร่ามัวปวดหัวคิดมากไมเกรน ส่วนหนึ่งก็เกิดจากความวิตกกังวลด้วย มาดูเรื่องความรักบ้างสำหรับท่านใดที่มีคนรักคู่ครองคนคบคนคุยที่ชัดเจน ความรักเนี่ย ส่วนหนึ่งมันเป็น ปัญหาใหญ่เนี่ยมันจะมาจากตัวเจ้าชะตาที่คิดมากคิดเยอะแล้วจำอะไรจำแม่นตัวคู่รักเนี่ย ขึ้น3เหรียญถ้ามีปัญหาอะไรกันพร้อมที่จะพูดคุยนะคะเพียงแต่ช่วงนี้ต่างคนต่างมีอีโก้ใส่กันให้ระวังการกระทบกระทั่งกันเพราะต่างฝ่ายต่างเชื่อมั่นอีกคนนึงเจ้าชะตาเนี่ยคนวันศุกร์อาจจะน้อยใจคิดมาก นึกถึงอดีตที่เจ็บช้ำที่ผ่านมาแล้วยังให้อภัยไม่ได้ยังเจ็บจำอยู่อีกคนนึงเนี่ยขึ้น3เหรียญพร้อมที่จะพูดคุยค่ะแต่การพูดคุยแบบนี้ไม่ได้พูดคุยแบบเปิดอกนะคะเพราะว่าเดอะสตาร์คือไพ่ที่ ผู้หญิงคนหนึ่งเปลือยกายตักน้ำอะค่ะมันคือความเปิดเผยกับตกอยู่ในตำแหน่งที่เสียนั่นแสดงว่าเวลาพูดคุยอะไรกันไม่เปิดความจริงที่อยู่เบื้องลึกในใจออกมาคุยกันให้มันจบให้มันเคลียร์กับเป็นการคุยกักกักมีทิฏฐิแทรกอยู่ในนั้น มันเลยทำให้ปัญหาคาราคาซังถามว่าถึงขั้น จะเลิกไหมมันไม่ถึงขั้นกับเลิกกันแบบเส้นด้ายขาดผึงจากกันขนาดนั้นนะคะมันจะค่อยๆเฟดออกค่อยๆถอยความสัมพันธ์ช่วงแรกๆนี้นี่15วันนี้อาจจะแยกบ้านกันอยู่คุยกันน้อยลงตะบึงตะบอนอย่ามาแตะตัวฉันอะไรประมาณนี้คุยกันก็ได้ไม่กี่คำเดี๋ยวก็ทะเลาะกันตั้งแง่ใส่กันให้ระวังการกระทบกระทั่งจิตใจกันนะคะอย่าทิ้งให้ยาวนานอย่าปล่อยให้ทะเลาะกันนานไม่เช่นนั้นโอกาสที่จะได้หันหลังให้กันแบบสิ้นเชิงมันจะมีในอนาคต แต่ใน15วันนี้มันยังเป็นอะไรที่ขมุกขมัวไม่เข้าอกไม่เข้าใจกัน มัน ก้ำก้ำกึ่งกึ่งถึงขั้นแบบ จะอยู่หรือจะไปแบบนี้ค่ะ ยังไงขอให้ใจเย็นๆนะคะขอให้ใช้สติอย่าพึ่งนอยให้มากนัก ค่อยๆใจเย็นคุยกันลดทิฐิลดมานะลง เมื่อมีเดอะมูนมากลุ่มเกณฑ์ชะตาแบบนี้เนี่ยการที่จะให้คนวันศุกร์ ได้สติแล้วก็ไม่คิดมากเป็นเรื่องยากเพราะมันจะมีเรื่องเข้ามากระทบใจเขาหลายเรื่องพร้อมๆกันมันทำให้คนคนเดียวที่รับเรื่องได้หลายเรื่องเนี่ยอาจจะตั้งรับไม่ทัน ภาวนาขอให้คุณมีสตินะคะสิ่งใดอื่นใดไม่ ไม่มีอะไรอยู่เหนือสติของมนุษย์นะ ยังไงหมอเป็นกำลังใจให้สำหรับคนโสดถามว่าจะมีความรักใหม่ไหมเพราะคุณแม่คุณขา เจ้าชะตาเป็น The Moon อย่างนี้ช่วงนี้มีใครเข้ามาก็แค่ได้พูดได้คุยกันค่ะยังไม่ใช่ตัวจริงเสียงจริงสักเท่าไหร่นักอาจจะเป็นคนในสายงานพูดคุยเรียนรู้ดูใจแต่หาจุดที่คลิกที่ใช่หาจุดลงตัวยังไม่ได้เพราะอะไรเพราะตัวเองตัวเจ้าชะตาเนี่ยยังเป็น The Moon อยู่เลยยังปล่อยยังวางอดีตที่มันเจ็บช้ำระกำซวงไม่ได้อยู่เลย ให้เวลาจิตใจตัวเองเยียวยารักษาใจให้แข็งแรงก่อนนะคะเวลาสวมเสื้อผ้าตัวใหม่ มันจะได้ เขาเรียกว่าจะได้สบายตัวไปจัดการ ลดหุ่นลดหัวใจอะไรให้มันหายรุ่มร้อนสักหน่อยเวลาจะหยิบจับอะไรมาใหม่ๆจะได้ เคลียร์รอปักหน้านะคะปักหน้าอาจจะได้เจอคนที่คลิกจริงๆคนที่อยู่ในช่วงนี้เวลานี้เนี่ยถามว่าใช้ได้ไหมคบหาดูใจไปก่อนได้ค่ะดูไปได้เรื่อยๆเพราะ3เหรียญเนี่ย3เหรียญไม่ใช่คนเสียหายอะไรแต่เมื่อมี The Tower มี The Moon เกิดขึ้นมันยังไม่ได้ช่วงเวลาที่เหมาะสม เมื่อช่วงเวลาที่เหมาะสมคนที่คิดว่าไม่ใช่เราจะเห็นความดีของเขา ตาเราจะสว่าง เราออกจากความขมุกขมัวเมื่อไหร่เราจะเห็นค่ะ ยังไงขอให้คุณ ดวงตาสุขใสในเร็ววันนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดการดูดวงก่อนใครๆนะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการดูดวงส่วนตัวหมอได้แปะ ID LINE ไว้ใต้คลิปนี้แล้วการดูดวงส่วนตัวมีค่าใช้จ่ายค่ะและที่สำคัญกรุณาจองคิวล่วงหน้าด้วยนะคะหมอจะได้จัดสรรเวลาได้อย่างถูกต้องเพราะทุกขั้นตอนเนี่ยหมอทำเองทั้งหมดเลย ขั้นตอนการจองคิวไม่ยากเลยค่ะเริ่มต้นก็คือจองคิววันเวลา บอกให้ชัดเจนเลือกรูปแบบจะดู60นาที30นาทีเมื่อผ่านกระบวนการนี้เสร็จแล้วจ่ายเงินทันทีเลยค่ะเพื่อเป็นการยืนยันว่าคุณจะไม่เทคิวไม่ตบัดสัตว์ไม่หลอกลวงหมอดูและไม่ทำให้คนอื่นสูญเสียโอกาส ฝากไปถึง FC ทาง Facebook ด้วยนะคะกดถูกใจเพจ Lanin Cha4289 ให้หมอนินด้วยแล้วถ้าหากคลิปนี้พอมีประโยชน์กดแชร์ให้หมอด้วยค่ะกดแชร์เป็นค่าครูให้ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ